สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสิริพรลิมเกรียงไกรค่ะ เป็นคนไทยอยู่ที่ฮ่องกงค่ะ การนั่งสมาธิดียังไงเหรอคะ ตอนแรกก็ไม่เคยได้มี ประสบการณ์ การนั่งสมาธิ เพราะว่ารู้สึกจะเป็นคนที่ใจอ่อนไหวเละมาก และก็ คิดมากเนี่ยค่ะ แต่มาเมื่อเมื่อไม่เร็วๆนี้เมื่อปีที่แล้วได้เข้าโครงการ ง่ายแต่ลึกนะคะ ได้เข้าเข้าโครงการนี้ก็รู้สึกว่าประสบการณ์คือ นั่งตอนอาทิตย์แรกอาทิตย์สอง ก็นั่งดีมีความรู้สึกว่าการคิดของเราการพูดของเรามันรู้สึก เรารู้ตัวแล้วก็มีความสุข มีความสุขเห็นใครก็รู้เห็นคนในบ้านเพราะปกติไม่ได้ไปไหนเห็นคนในบ้านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสและมันอยู่ที่มันขึ้นมันเกิดความสุขขึ้นที่ในใจแต่เราสังเกตสังเกตอยู่เสมอว่าเวลาที่เราขาดนั่งสมาธิไปเนี่ย เราขาดความความสุขหนึ่ง ความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ความสงบที่ถึงแม้จะยุ่งยากเรื่องการงานการบ้านเลี้ยงเด็กเลี้ยงหลานหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันหายไป เราก็เลยพยายามที่จะ กลับมานั่งอีกรู้ว่าในระยะที่นั่งสมาธินั้นทำให้เรา มีจิตใจที่เบิกบานร่าเริง เรื่องอะไรที่มัน มัน ทำปัญหาให้เราเรารู้สึก แก้ปัญหานั้นได้แล้วก็เห็นของทุกอย่างเห็นคนทุกอย่างมีความสุขค่ะแบบในใจของเรามีความสุขและมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น ก็คือเอ่อก็อยากกำลังก็ทุกวันนะคะก็คิดถึงว่าเราจะต้องนั่งสมาธิให้ได้ให้ได้อยากจะชักชวนทุกๆคน ให้มา ลองนั่งสมาธิหรือคนที่ยังไม่เคยนั่งลองนั่งสมาธิ เพราะมันก็จะได้ดีสำหรับทั้งผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็เด็กด้วยเด็กเนี่ยจะทำให้เด็กเรียนหนังสือเก่งๆเรียนหนังสือเก่งมีปัญญาแล้วก็มีสมาธิโดยเฉพาะการเรียนหนังสือ ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กนะคะลูกหลานให้มานั่งสมาธิ ใน วันคุ้มครองโลกวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน นะคะมานั่งกันเยอะๆจะได้โลกเรานี้จะได้ สงบสุข นะคะขอให้คนสุขภาพแข็งแรงนะคะและขอให้ได้บุญร่วมกันค่ะ